先に剣を抜いた者は殺されても文句は言えんだぞ。
กลายเป็นพาไม่
威力が足りない。
ไม่
威力が足りない。
ไม่
100年の
ไม่ อย่าจับโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า
油断する。
โอ้โห เฮ้ยโดนจับเห็นโดนจับเห็นโดนจับ นี่ไง
剣を論じる資格なし。
จังหวะพี่อะโปเชอะเชโดอะดิ คุรุมิพี่
まだまだ。
อย่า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 
こんなところで。
暗闇は
เขาเรียกว่ารอดได้ยังไงอ่ะเป็นแบบว่า เฮ้ย สวนเลยนี่น้องเอ้ย หลบเว้ย อย่าอย่า ไอ้เหี้ย เอ็งไม่ โอ้ยเป็นพี่เสือกดพี่ เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเคโอเคอันนี้
全てが破壊されるのをとくと見よ。
สิ่งที่ผมควรทำเว้ยคืออันนี้เลยเว้ย
敗も経験のうちだ。
คือรีบเกิดแล้วช่วยเพื่อนด้วยอันนี้ คือผมเปิดตีแล้วไม่ได้ใช้อะดิเมื่อกี้ โดนตัดเลือดนะโดน
生きている限り私は戦い続ける。
รอก่อนพี่ ใจแข็งเอาไว้หนู สวยว่ะ เย้เค้ก ใจมือใหญ่เนี่ย
後の戦いに備えて鎧の修理中だ。
油断する。
ชุดใครไปหยิบหมดอ่ะอันเนี้ย
还有些舍不得将它服用。
เย้เคพี่เสือมันคู่เอาอ่ะเนี่ยพี่เสือมันคู่เอาอ่ะ
这是个东西，还有些舍不得将它服用。
持ってけ。
磁力がたぎっている。
ใครมาซัดอะไรอีกแล้ววะ
備えて鎧の修理中だ。
เอาดิทำร้ายเพื่อนผมบอกครับอันนี้
还有些舍不得。
礼を言う。
呪力は集めている。
มันก็เชิงชั้นเชิง มันก็น่ารักอยู่อ่ะใช้คำนี้ดีกว่า คือมัน
後の戦いに備えて鎧の修理中だ。
คือ ถามเวอร์ชันแบบว่าเหมือนวางระเบิดวางระเบิด
油断するな。
แบบ
还算了，
วางไว้นะแล้วค่อยกด
这神奇的东西，
หรือวางเลยกดเลย
还有些舍不得将它服用。
สุดจะแล้วแต่คนนะอันนี้
俺を変えてやろう。
คือไม่จำเป็นต้องแบบว่าวางโดนพอดีเป๊ะก็ได้แบบใช่ไหมวางให้เป็นแบบว่าจุดไว้ก่อน คนเข้ามาโดนปุ๊บก็จะสโลเองย้อนหลังนะ
暗闇は
เอา น้องเอ้ย โดนยังไง ในตัวน้องมีอะไรดีครับผมฮาร์ดซอฟเวอร์คิกนะ ไหนวะ ผมควงจนเหนื่อยแล้วนะ
敵はまだ先にいるが、気を緩めるな。敵はまだ先にいるが、気を緩めるな。
ยิงอะไรวะเฮ้ย โอเค พอเลิกซื้อ
終わりなき大悪祭が来る。
を見せてやる。気が動転すると
โอ้โหเกือบ ฟ้าไป
100年の金
เอาดิ
このマニマニ。
เอาดิ เอ้ยเอ้ยเอาดิ เอาดิ
磁力が足りない。
เอาดิ
た顔で震えおののけ。
โอ้โหยังแบบว่าซึมซับรับโซกนะซึมซับรับโซกนะ ยังพอซึมซับรับโซกนะ ไม่ถึงนะจ๊ะสลิง เปิดโคตรอันนี้ อยู่ไหนเนี่ย ขวานะ โยกแป๊บโอ้ยแข็ง ไม่โดนที่แล้วเมื่อกี้
100年の金心の中庭に。
โคตรสวยอันนี้โอ้โหสวยก็แย่แล้ว
油断するな。恩に着る。
すべてが破壊されるのを
โทษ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 
と
油断するな。
ไอ้เหี้ยอยู่นี่ อยู่นี่ มาดิ เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด โอ้โห อร่อยห่อไอ้เหี้ยวันนี้ โอ้โห จูผมทีจูผมทีเออ
这神奇的东西，还有些舍不得将它。
สวยโคตรอันนี้
本人
อันนี้โคตรสวยอันนี้โคตรสวย
鎧のひびは耐えられん。武器は常日頃磨きをかけねば。
อย่าโยนหัวผม ตามเพื่อนดีกว่าตามเพื่อนดีกว่าไอ้เหี้ยเพื่อนมันโคตร โคตรห้าว โคตรสวยอันนี้โคตรสวย
痛いじゃない。
ตะลิง
暗闇は
อื้อหือดูดิ ขอเน้นๆ ยิงใครยิงใครชาร์จอะไร เห็นล็อกไปหมด
武器は常日頃磨きをかけねば。
ไม่รู้กี่ตี้เขาเรียกว่า ดงแบบนี้ อย่า ขอห้าวขอ
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
โอ้โหเชี่ยโดนหัว ไม่เอากลับไปหาเพื่อนกลับไปหาเพื่อน กลับไปหาเพื่อนผมกลัว ผมกลัวผมกลัวผมกลัว โคตรสวยอันนี้ ชื่อมันลากสวยว่ะ อย่า
武力が足りない。
โดน โอ้เล่นเขาให้ละ
百練の金、
อย่าเล่นผมเยอะ
心のマニマニ、
อย่าเล่นผมเยอะผมอย่าเล่นผมเยอะเจ็บผมเจ็บ
鎧の質は鍛えられ。
还有些补热奖。
礼を。
เอาดิรับต่อ เอาดิยุ่ง มั่วบ้านงาน
がまだ足りない。
โดนดิดักอันนี้
百練の
โดนจับ เอาดิโดนทุบนิดเดียวนิดเดียว
終わりなき大悪戦が。
สวย
本人。
ไม่มีที่ซ่อมไม่มีที่ซ่อมพอที่ซ่อม หยิบหอกใหม่มาก็ได้วะ ให้เอาดีโดนหนึ่งที โดนดีกลับหาเพื่อนกลับหาเพื่อนให้เลือดน้อย
普通に満ちたか。
โดนหมด สวยโคตร อย่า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  อย่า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  เลือดก่อนเลือดก่อน โอเค
金の芯。
ตายดิ ไม่โดนเลยเหรอ เอาดิหมุนหมุนหมุน
心の間に間に。
อยู่ไหนวะ อย่าบินลงมากัน
がまだ足りない。
磁力がまだ足りない。まだ初勝利に過ぎぬ。
เอา เอาได้แล้วอ่ะ งงไปหมด <laughs> งงไปหมด โคตรงงอะ